พลังการรักษาของดวงอาทิตย์ พลังแห่งเลข 4 จะเปิดขึ้นในปี 2024 และนี่คือ ตัวรักษาความไม่สมดุลทั้งหมด นอกจากนี้ พอร์ทัลเทวทูตหลายแห่งยังเปิดและเปิดใช้งานรหัสการกู้คืนพอร์ทัลเทวทูต 444 ประกอบด้วยพลังพลาสมาที่เกิดขึ้นจากพลังของดวงอาทิตย์ สิ่งนี้สามารถสัมผัสได้อย่างเข้มข้นในช่วงวันที่ 4 4 4 พอร์ทัล ในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้ พลังงานจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การเร่งความเร็วของพลังงานนี้สามารถสัมผัสได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงในความรู้สึกของความเป็นจริง วันแห่งสายหมอก ในวันที่มีหมอกหนา ความเก่าจะคลายตัวลง และจะสะท้อนให้เห็นในชั้นร่างกายและอารมณ์ การทำความสะอาดครั้งใหญ่ เช่น ไวรัสที่ผ่านไป จะช่วยให้คุณเปิดรับแสงใหม่ ความรู้สึกที่ค่อนข้างไม่จริง อาจพัดพาคุณไปได้ แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไป เมื่อความแรงของดวงอาทิตย์เพิ่มมากขึ้น ความกลมกลืนก็จะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆ พลังงานของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ประกอบด้วยพลาสมาที่ร้อนแรงหลายชั้น และแกนกลางชั้นในที่ร้อนและหนาแน่น จนเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่นี่ นิวเคลียร์ฟิวชันคือการหลอมรวมของแรงต่างๆ ที่สามารถแสดงเป็นค่าลบและค่าบวกได้ คุณยังสามารถอธิบายแกนกลางว่าเป็นพลังงานความสามัคคี ซึ่งเป็นจุดที่ทุกสิ่งมารวมกัน ในจุดที่มีแสงสว่างสูงนี้ สิ่งมีชีวิตที่มีพลังและสติปัญญาที่สูงมากมารวมกัน พวกมันเดินทางผ่านรูนอนที่มีแสงสูงไปยังแกนกลางของแสงอาทิตย์แห่งสวรรค์ จึงเป็นที่มาของพอร์ทัลทูตสวรรค์ แสงที่มองเห็นและจิตสำนึก แสงที่มองเห็นได้ คือแสงที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้ จากการหักเหของแสง เช่น สีของรุ้งกินน้ำ แสงนี้ช่วยรักษาและสามารถดูดซึมผ่านดวงตาและส่งผ่านไปยังต่อมไพเนียลในสมองได้ แสงที่มองไม่เห็น นอกจากสีรุ้งแล้ว ยังมีความถี่ของแสงที่สูงกว่า ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยตาเปล่า เช่น สีม่วงแดง ผู้ที่มีความไวสูงในหมู่พวกคน ซึ่งมีระบบประสาทพิเศษมาก สามารถเปิดจิตสำนึก และรับรู้สิ่งที่มองไม่เห็นได้ เนื่องจากคลื่นพลาสมาจำนวนมากมาอย่างโลก ผู้คนจะตื่นขึ้นในชั้นพิเศษที่ความรู้ลึกลับโดยไม่รู้ตัวกลายเป็นจิตสำนึก สนามแม่เหล็กไฟฟ้ายังมีอยู่ในการก่อตัวของพลาสมา ในการปล่อยเปลวสุริยะ พวกเขายิงธนูเข้าไปในจักรวาล และไม่เพียงแต่โลกเท่านั้นในการแปลงนี้ แต่ขณะนี้ระบบสุริยะทั้งหมดอยู่ในแถบโฟตอน กองกำลังมากมายเปิดอยู่ เมื่อโฟตอนเข้ามายังโลกด้วยแรง มันสามารถส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กของโลกได้ สิ่งนี้ยังใช้กับจิตสำนึกของทุกสิ่งที่อาศัยอยู่ด้วย มันจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางครั้งถึงกับมีคลื่นกระแทก การเมือง หลายคนมีความกลัวอย่างมาก เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบใหม่ สิ่งนี้อาจทำให้เกิดฮิสทีเรียจำนวนมาก แต่ด้วยพลังการรักษาของพอร์ทัล 444 สิ่งนี้จะบรรเทาลงและกลับคืนสภาพเดิม การต่ออายุจะทำให้ความทรงจำและบาดแผลเก่าๆเกิดขึ้น และตอนนี้สิ่งเหล่านี้อาจจะหายดีแล้ว สิ่งนี้สามารถทำให้เกิดแนวโน้มทางอารมณ์ต่อโลกภายนอกผ่านทางสื่อ พลาสมากำลังรักษา เมฆพลาสมาเป็นพลังบำบัดที่ช่วยคืนสมดุลของพลังงานการรักษาที่น่าอัศจรรย์ สามารถเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสามารถละทิ้งความกลัวการสูญเสียแบบเดิมๆได้ ทุกสิ่งที่คุณเคยประสบมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งเป็นด้านลบ จะถูกเปลี่ยนและฟื้นฟู มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเชื่อ และความตั้งใจของคุณ ความคิดที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญใช้ให้ดี แล้วการเยียวยาจะมาเยือนคุณ พลังงานเก่าที่เคลื่อนไปในเนบิวลาตอนล่าง อาจทำให้เกิดความไม่สงบและความกลัวได้มาก รู้ไว้ว่าสิ่งนี้คือการชักจากอดีตอันไกลโพ้น ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้สามารถชำระให้บริสุทธิ์ได้ พยายามแปลงทั้งหมดนี้ และตระหนักว่ามันจบลงแล้ว ปล่อยมันไป และยอมรับสิ่งใหม่ เข้าสู่เส้นทางใหม่ ด้วยความถี่ที่สูงกว่า คุณสามารถขึ้นไปยังพอร์ทัล 444 และรหัสเทวทูตใหม่จะเปิดขึ้นที่นี่ ความเจ็บปวดเก่าๆอาจพลิกกลับได้อีกครั้ง และจะดังก้องกังวานเร็วขึ้น และเข้มข้นขึ้น ด้วยความจริงของใจ ทูตสวรรค์จากแสงสูง และดวงอาทิตย์มากมาย จะช่วยเหลือคุณ รักเสมอ